สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาที่บ้านนะคะ ไปทานข้าวนะคะ นี่สารถีนะคะ คนขับรถนะคะ ขับอย่างมุ่งมั่นมากเลยนะคะ พอดีว่านัดกันไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ที่ The Circle ราชพฤกษ์เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปกินร้านไหนกัน ติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะถึงที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะจะพาไปกินร้านไหนกันวันนี้
ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ก็จองไว้รอบเที่ยงนะคะ แต่คราวนี้เขาบอกว่าให้มาก่อนนะคะ ประมาณ สิบ นาที ร้านไหนไปดูกัน นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ Akako OMAKASE นะคะ วันนี้พาที่บ้านมากินกันทั้งหมด เก้า คน เย่ เดี๋ยวไปกินกันว่าเป็นยังไงบ้าง
มาค่ะแล้วเข้าไปในร้านกัน วันนี้นะคะ ก็จองเอาไว้โซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนตรงนี้นะเก้าท่านนะคะ ก็แบบนั่งกินกันตรงนี้เลย นี่ วันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณน้อง สวัสดีค่ะคุณน้องชาย คุณพ่อนะคะ นี่คุณแม่นะคะกับคุณพ่อคุณแม่คุยกันอยู่นะคะกำลังเมาท์มอยนะคะ เดี๋ยวนะคะจะเริ่มทานกันแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คุณพ่อนะคะนี่คุณพ่อทูนหัวนะคะ ต้องบูชาขึ้นหิ้งเอาไว้นะคะคนนี้ โอเคค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในร้านนะคะ ก็จองโซนอันนี้เอาไว้ทั้งหมดเก้าท่านนะคะสำหรับโอมากาเสะในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมนูแรกจะเป็นอะไรและจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวมีเต้เต้พาชิมนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ
ทั้งหมดสามก่อนนะครับก็จะมีกุ้งหอยปูปลานะครับตัวก่อนลูกค้าท่านไหนที่แพ้อาหารไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่แพ้แล้ว
ไม่แพ้นะครับกุ้งทานได้หอยทานได้ปกตินะครับมีท่านไหนไม่ทานวาซาบิไหมครับ วาซาบิทานได้ปกติ
กันนะครับ
ไม่ได้ถ่ายรูป
ตามมาด้วยกุ้งลูกไม้บีเป็นกุ้งลายเสือและโฮตาเตะจากฮอกไกโดนะครับทูน่าหนึ่งส่วนของเราวันนี้เสิร์ฟเป็นอากามิหรือว่าส่วนเนื้อแดงนะครับผมเป็นส่วนที่มันน้อยที่สุดนะครับ
อืม
ตะกรุดจุนไตนะครับโบตะกรุดหรือว่าสาหร่ายเส้นผมจากโอกินาวาตัวจุนไตเนี่ยเป็นยอดบัวอ่อนหิมะนะครับตัวนี้จะเป็นยอดบัวอ่อนที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับตัวใสๆนะครับตัวนี้ด้านบนเรา top ด้วยตัว scallop จากฮอกไกโดและไข่ปลาแซลมอนนะครับวิธีการทานใช้ไม้คนสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็มาลงได้เลยตอนแรกจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ
มาชิมกันค่ะ อันนี้คืออันแรกนะคะจำชื่อไม่ได้นะคะเพราะเขาพูดยาวมากนะคะ กินก่อนเลยแล้วกันนะคะ
วันนี้ทานได้เฉพาะตัวไข่ตุ๋นตรงกลางเท่านั้นนะครับผม
มาลองชิมกันนะคะ อันนี้เป็นคอร์สที่สองนะคะ อืม เป็นเหมือนแบบไข่ตุ๋นอยู่ข้างในเนาะ อืม
เป็นไงครับไข่ตุ๋นตอนที่สองนุ่มๆนะครับ
มีปูด้วย
นี้เป็นปลากระพงแดงญี่ปุ่นนะครับ
ปลากระพงแดงญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมีผ้านี้นะคะให้เช็ดมือก่อนเพื่อจะได้แบบสะอาดนะคะ
เป็นปลามงคลนะครับตัวนี้ของญี่ปุ่นเขาจะมาทานเทศกาลนะครับเป็นเทศกาลปีใหม่ครับขึ้นบ้านใหม่งานแต่งนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าให้ใช้มือนะคะหยิบกินไปเลย
หรือว่างานวันเกิดนะครับวันนี้
งั้นเราใช้มือเลยนะคะ
ด้านบนเนี่ยเชฟ on top ด้วยตัวเกลือมะนาวนะครับ
บอกว่าเวลาทานนะคะ ต้องเอาเนื้อปลาเนี่ยค่ะพลิกคว่ำไปที่ลิ้นนะคะ
นะครับคำแรกนะครับ
ไม่ใช่เอาข้าวไปที่ลิ้นนะคะ
ได้กลิ่นของโซยูสึนะครับแล้วก็ตัวเลมอนนิดนึงแล้วก็เกลือนะครับตัวเกลือจะเป็นเกลือฮิมาลายันนะครับผมจะเป็นเกลือเกล็ดสีชมพูเค็มอ่อนๆ
เดี๋ยวขอลองก่อนนะคะว่าเป็นไงบ้าง อย่างนี้นะคะ อร่อยดี อืม อร่อย
ครับผมโอเค
อืม
ตอนนี้ของเราตัวเรา
ใครที่ไม่ค่อยชอบกินดิบมาก คำนี้อร่อยมากแต่ว่าเด็ดจริงๆ
ครับผมแล้วคำต่อไปแล้วแล้วมีคำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
คำที่สี่นะคะ อ่า ปลาลิ้นสุนัขนะคะ นี่
แม่ค่ะ อืม ตัวนี้เด็ด อืมอร่อย อร่อยไหมคะแม่
สามารถถ่ายรูปได้วิดีโอได้นะครับ จะได้กลิ่นหอมๆนะครับตัวนี้
เมื่อกี้เชฟแซวนะคะ บอกว่าถ้าหากว่าไม่ได้กินนะคะ เผาเตาถ่านจากสแกลลอปนะคะ อันนั้นก็ บอกเลยว่าแสดงว่าติดโควิดแล้ว
ว่าคัมปาจินะครับ คัมปาจิหรือปลาข้างเหลืองญี่ปุ่นนั่นเองนะครับด้านบนเชฟ on top ด้วยซอสอิวาโนรินะครับก็จะเป็นซอสสาหร่าย เป็นงาห้าสีนะครับ
มาแล้วค่ะ
อัมปจิวาโนริครับด้านงานโรยด้วยงาห้าสีปรุงรสนะครับผม
ฮามาจิวาโนริค่ะ
ด้านนี้ถ่ายรูปเป็นปลาโฮเตะจากฮอกไกโดนะครับ
มาชิมอีกคำหนึ่งค่ะเป็นไงบ้าง อืม
ตรงนี้จะเด้งๆหน่อยเนื้อมีความเด้ง
อืม เอาจริงเต้ข้าวฟูจิมันก็อร่อย
นะครับอันนี้สามแผ่นไปครับตรงนี้อีกสไลด์บางก็หนึ่งสไลด์นะครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
สุดยอด
นะครับถ่ายวิดีโอได้นะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นคุรุมะเอบินะครับหรือว่ากุ้งลายเสือเองนะครับเชฟก็จะฝนตัวคาราซูมินะครับ คาราซูมิหรือว่าไข่ปลาโบรานะครับผมอันนี้ก็เป็นเราไปอบแห้งปรุงรสนะครับผมรสชาติเป็นชีสนะครับ อันนี้ได้ภาพแล้วนะครับแต่งเครื่องด้วยนะครับ นี่ครับไปด้านบนบ้างนะครับ
วันนี้ไม่ได้พาที่บ้านมาอิ่มนะคะ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ นี่ดูคุณพ่อจะตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ นี่ เป็นไงบ้างป๊า
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่สนใจดูเลยนะคะ เราถ่ายอย่างใจจดใจจ่อนะคะ
เรียบร้อยครับ
ก็บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ลองมากันได้นะคะ เดี๋ยวจะไปคำต่อไปกันค่ะ มาแล้ว โอ้โห
ตัวนี้ไม่ต้องพลิกนะครับผมเดี๋ยวไข่จะตกนะครับทานได้เลย
พลิกแล้วหกหมดนะ ข้างบนไม่ใช่เป็นอะไรนะคะ เป็นไข่ปลานะคะ เออ เอาฝนเมื่อกี้
กินไม่กินกุ้งไหมเหรอ
ใครบอกกิน กินกันนะคะคำนี้เป็นไงบ้างอร่อยไหม โอ้ อืม ขอกินเนื้อด้วย
กินกันให้ทำยังไงคะ
พับสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ภาษาไทยพูดผิด
แล้วไงต่อ
แล้วก็ กินในคำเดียว
ด้านบนนะครับจะเป็นซอส
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
เฮ้ยตื่นตื่นเฮ้ยตื่นตื่น
นี่จะเป็นข้าวไทยญี่ปุ่น แล้วก็โรยด้วยงาห้าสี on top อีกทีจะเป็นไข่ปลาแซลมอนนะครับ
คือมันเต็มปากใช่ไหมพูดไม่ได้ใช่ไหม เป็นไรเหรอง่วงนอนเหรอ
เปรี้ยวหวานมันเค็มมาครบหอมอ่ะ
สุดยอด
ตัวน้ำมันไว้นะครับทัฟเฟิลนะครับ มือก็ได้ครับ
นางวางไว้หลังมือแล้วค่อยกินเลย
เนื้อปลาเนี่ยจะดูดซับตัวซอสเข้าไปนะครับเนื้อปลามีความเข้มข้นซอสซอส spicy นะครับแล้วก็ไข่โทบิโกะโรยไปให้นิดหนึ่งด้านบน
คำ
ในวิธีการทานใช้ช้อนหั่นครึ่งก่อนนะครับแล้วเป่าก่อนนะครับร้อนๆนะครับวันนี้ไม่ขึ้นจากเตานะครับ
อืม
อืม อร่อยมากเลย มาถึงนะคะ เมนูสุดท้ายนะคะน้ำใสนะคะ ซุปน้ำใส ล้างปากล้างปากนะคะ จานสุดท้ายแล้วค่ะ ของหวานแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตามสบายนะครับสบายสบาย